ข่าวร้ายสำหรับชาวใต้ตอนล่าง เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันและน้ำท่วมขังที่อาจเกิดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาที มีประกาศเตือนภัยจากสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนักในภาคใต้ตอนล่าง ซึ่งเป็นผลมาจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดมาอย่างรุนแรงบวกกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมพื้นที่บริเวณนั้นทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ ทำไมต้องกังวล เพราะปริมาณน้ำฝนที่มากขนาดนี้จะส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำลำคลองต่างๆเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและอาจล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว พื้นที่เสี่ยงภัย จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษได้แก่นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส คำแนะนำ ขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันและน้ำท่วมขังที่อาจเกิดขึ้นในเขตชุมชนเมืองโดยติดตามข่าวสารและประกาศเตือนภัยจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิด แต่นี่คือสิ่งที่น่าคิด หลายคนอาจมองข้ามความสำคัญของการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ ลองคิดดูว่าเราได้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆอย่างไรบ้าง คุณคิดว่าหน่วยงานภาครัฐและประชาชนควรมีบทบาทอย่างไรในการรับมือกับสถานการณ์เช่นนี้ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับค่ะ